สวัสดีครับ ผมกฤษบุญยลังครับ หรือคนรู้จักในนามบี้ The Ska ครับ เป็น content creator บน YouTube ครับผมจริงๆผมเป็นคนหัวล้านมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะ เป็นเพราะกรรมพันธุ์ครับชนิดที่ว่าล้านเยอะมากครับพอมาถึงประมาณกลางหัวจะมีหย่อมตรงกลาง เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถทำทรงผมได้น้อยมากจากที่ปลูกผมไปแล้วหนึ่งปีครับชีวิตผมเปลี่ยนไปมากครับเมื่อก่อนไม่มีผมใช่ไหมหลังจากปลูกผม คนก็มาทักการปลูกผมเป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนนะ ชีวิตผมเปลี่ยนเลย เพราะว่ามันมันส่งผลอะไรต่อหน้าที่การงานเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวัน มันดูมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ดูดีดูเท่นะครับ แล้วก็มีความมั่นใจสร้างความมั่นใจให้กับเราเยอะขึ้นมากครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วถ้าถามว่า อยากปลูกผมที่ไหน ผมบอกทุกคนเลยว่าต้องปลูก Dr.Orn